พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง
การรักษาที่สมบูรณ์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้มีส่วนในการสนับสนุนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์กันเข้ามานะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ผมก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสอ่านคำพยานชีวิตที่พี่น้องคุณผู้ฟังได้กรุณาส่งมาให้ในอ่านในวันนี้นะครับ ก็มีความรู้สึกประทับใจในคำพยานชีวิตของท่านเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าชีวิตของเราแต่ละคนผ่านช่วงเวลาที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็เวลาต่างๆสถานการณ์ต่างๆในชีวิตก็ฝัดร่อนชีวิตของเราในช่วงเวลานั้นๆมีบทเรียนในเวลานั้นเมื่อเราก้าวข้ามและผ่านมาถึงเวลานี้ได้ เหลียวมองย้อนกลับไปดูในอดีตนะครับเราจะเห็นว่าเรารู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสไปยืนอยู่ที่จุดนั้นอาจจะเป็นจุดที่ดูเหมือนว่าลำบากที่สุด ตกต่ำที่สุดหรืออาจจะหนักที่สุดเลวร้ายสุดในชีวิตของเราในเวลานั้นนะครับแต่วันนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่เหตุการณ์นั้นช่วงเวลานั้นที่เราได้อยู่ที่นั่นแล้วก็ผ่านพ้นมาถึงวันนี้เราเห็นว่าพระเจ้าจะเตรียมแต่ละช่วงเวลาเป็นบทเรียนบททดสอบเป็นการฝึกฝนชีวิตของเรา ทำให้เราสามารถที่จะมีประสบการณ์แล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์นั้นนี่เป็นสิ่งที่เราภูมิใจแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตที่ผ่านมาของพวกเราแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะ ผ่านอะไรมาเมื่อเรามาถึงวันนี้นะครับเราก็สามารถภูมิใจ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้ายืนหายใจเต็มปอดมองดูเวลานั้นเรารู้สึกชื่นใจที่เราได้มีโอกาสผ่านพ้นวิกฤตแบบนั้นมาจะเนื่องด้วยเหตุใดก็ตามนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับกำลังใจข้อคิดคำพยานชีวิตที่คุณผู้ฟังได้กรุณาส่งมาให้นะครับขอให้พระพรของพระเจ้าได้เป็นของทุกๆท่านนะครับที่ได้มีส่วนในการดูแลเอาใจใส่สนับสนุนพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้วยส่วนทรัพย์ก็ดีเสื้อผ้าของใช้ที่ยังเป็นประโยชน์ที่ท่านได้กรุณาส่งมาให้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งขนมของเล่นของใช้ต่างๆมีความจำเป็นมากๆนะครับในสภาวะเช่นนี้นะครับข้าวสารกระสอบหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่ใช่น้อยนะครับถ้าเป็นข้าวสารที่มีคุณภาพหมูเอ่ยไม่ว่าจะเป็นผักเป็นผลผลิตต่างๆที่ตลาดสดเราไปดูบางครั้งก็เป็นเรื่องที่ใจหายนะครับราคามันแพงขึ้นไปพร้อมกับค่าน้ำมันซึ่งก็เข้าใจนะครับว่าความลำบากมันเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าดังนั้นจึงขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องคุณผู้ฟังระลึกถึงเราแล้วก็มีส่วนสนับสนุนทำให้เราสามารถที่จะขับเคลื่อนภารกิจนี้ต่อไปในสภาวะวิกฤตนี้นะครับขอองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานบำเหน็จพระพรมาให้กับทุกทุกท่านที่มีส่วนช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้นะครับเราจะมาศึกษาร่วมกันถึงเหตุการณ์หรือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเริ่มเปิดเผยตัวตนของพระองค์ในการที่พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแท้ขึ้นมานะครับคือก่อนหน้านี้ทุกคนที่มองเห็นก็ยังมองเห็นว่าพระเยซูนั้นก็เป็นคนธรรมดาสามัญเป็นลูกช่างไม้เป็นคนในบ้านของเรานี่แหละนะครับเป็นยิวธรรมดาคนหนึ่งที่ชื่อเยซูแล้วก็เป็นอาจารย์สอนที่มีความสามารถที่มีความรู้แตกต่างกับคนอื่นแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆนะครับซึ่งทุกคนก็ยังมองว่าพระเยซูนั้นไม่ได้เป็นพระเจ้าหรือไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างอาจจะเป็นเพียงแค่ผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งเหมือนกับอีกหลายๆคนที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นแต่ว่าในเวลานี้นะครับวันนี้ที่เราจะศึกษาด้วยกัน มาถึงในพระธรรมมัทธิวบทที่เก้านะครับที่เราจะศึกษาด้วยกันเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่หลังจากที่พระเยซูได้สำแดงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าให้กับสาวกของพระองค์นะครับได้เห็นถึงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่พระองค์ทรงห้ามลมพายุห้ามคลื่นลมในทะเลให้สงบต่อหน้าต่อตาพวกเขาและก็พระองค์ทรงรักษา ทรงขับผีที่เข้าสิงผู้ชายที่แดนกาดาราหรือเกราสานั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าคนที่เห็นด้วยและเข้าใจได้เห็นเหตุการณ์นั้นก็เชื่อยอมรับว่าพระเยซูนั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มาจากพระเจ้านะครับแต่ว่ามีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พวกเขาเห็นแต่ว่าเขาไม่เชื่อหรืออาจจะไม่ยอมเชื่อไม่ยอมรับเพราะว่า พวกเขานั้นเป็นผู้ที่อยู่ในวงการศาสนาเป็นผู้ที่รู้มากเรียนมากมีประสบการณ์เกี่ยวข้องกับหลักคำสอนหลักข้อเชื่อต่างๆของศาสนายิวในเวลานั้นเป็นคนที่เคร่งศาสนาเป็นนักการศาสนาที่อยู่แถวหน้าก็ว่าได้นะครับดังนั้นวันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันนะครับเป็นเรื่องการที่พระเยซูคริสต์ทรงรักษาคนง่อยคนเจ็บป่วยให้หายจากความเจ็บป่วยของเขาแต่ว่าในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาที่พระองค์ได้สำแดงฤทธิอำนาจสิทธิอำนาจในการยกโทษบาปให้กับผู้ป่วยนั้นซึ่งแน่นอนว่าพวกคนที่เคร่งศาสนามองดูอยู่พวกเขาไม่พอใจหาว่าพระองค์นั้นหมิ่นประมาทองค์พระผู้เป็นเจ้ามองข้ามภาพของการรักษาช่วยคนตกทุกข์ได้ยากให้หายให้พ้นทุกข์แต่มองไปด้านการที่กระทำผิดกฎผิดเรื่องของการหมิ่นประมาทออกพระนามของพระเจ้าโดยไม่สมควรแบบนี้นะครับแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้แสดงออกอย่างตรงไปตรงมายังไม่ได้พูดอะไรอย่างชัดเจนแต่พระเยซูคริสต์สามารถเข้าใจและได้รับรู้ในสิ่งที่พวกเขาซุบซิบนินทากันถึงเรื่องการที่พระองค์ทรงหมิ่นประมาทองค์พระผู้เป็นเจ้านี้นะครับนี่เป็นสิทธิอำนาจฤทธิอำนาจที่พระเยซูคริสต์สำแดงให้พวกเขาเห็นด้วยนอกเหนือจากการรักษาโรครักษาคนง่อยนั้นแต่พระองค์ทรงรู้ว่าพวกเขากำลังนินทาพระองค์กำลังคิดอะไรกำลังซุบซิบเรื่องอะไรกันที่เกี่ยวข้องกับพระองค์นี่แหละเป็นสองเรื่องที่เราจะมาศึกษาด้วยกันถึงการที่พระองค์ทรงเริ่มเปิดเผยถึงฤทธิอำนาจในการที่พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าในการที่พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้นะครับผมก็จะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังสองตอนเช่นเคยนะครับในตอนแรกผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับอยู่ในพระธรรมมาระโกในบทที่สองนะครับผมจะอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งไปจนถึงข้อที่สิบสองนะครับและผมจะกลับมาอ่านในพระธรรมมัทธิวบทที่เก้าข้อหนึ่งจนถึงข้อแปดให้คุณผู้ฟังฟังอีกครั้งหนึ่งเพื่อเราจะได้มีมุมมองเดียวกันที่กว้างขึ้นที่พูดถึงเรื่องเดียวกันนี้ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ พระธรรมมาระโกบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบสองมีเนื้อความดังนี้ครับ การทรงรักษาคนง่อย หลังจากผ่านไปหลายวัน พระองค์เสด็จเข้าไปในเมืองคาเปอร์นาอูมอีก เมื่อคนทั้งหลายได้ยินว่าพระองค์ประทับอยู่ที่บ้าน คนจำนวนมากก็มาชุมนุมกันจนล้นออกไปถึงนอกประตู ขณะที่พระองค์กล่าวพระวจนะให้พวกเขาฟังอยู่นั้น มีคนสี่คนหามคนง่อยคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ แต่เมื่อพวกเขาไม่สามารถเข้าไปถึงตัวของพระองค์ เพราะมีคนมาก พวกเขาจึงเจาะดาดฟ้าตรงที่พระองค์ประทับนั้น และเมื่อทำเป็นช่องแล้ว พวกเขาก็หย่อนแคร่ที่คนง่อยนอนอยู่ลงไป เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของพวกเขา พระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่า ลูกเอ๋ย บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว แต่มีพวกธรรมาจารย์บางคนนั่งอยู่ที่นั่นและคิดในใจว่า ทำไมคนนี้พูดอย่างนี้หมิ่นประมาทพระเจ้านี่ ใครจะอภัยบาปได้นอกจากพระเจ้าองค์เดียว พระเยซูทรงทราบในพระทัยทันทีว่าพวกเขาสนทนากันในหมู่พวกเขาอย่างนั้น จึงตรัสว่า ทำไมพวกท่านจึงคิดในใจอย่างนี้ การที่พูดกับคนง่อยว่าบาปต่างๆของท่านได้รับการอภัยแล้ว กับการพูดว่าจงลุกขึ้นยกแคร่เดินไปเถิด แบบไหนจะง่ายกว่ากัน ทั้งนี้เพื่อให้พวกท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่า เราสั่งท่านว่าจงลุกขึ้นยกแคร่แล้วกลับบ้านของท่าน คนง่อยก็ลุกขึ้นแล้วยกแคร่ของตนทันที เดินออกไปต่อหน้าคนทั้งหลาย ทุกคนก็ประหลาดใจและสรรเสริญพระเจ้ากล่าวว่า เราไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลย จบพระธรรมมาระโกบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง และในพระธรรมมัทธิวบทที่เก้าข้อหนึ่งถึงข้อแปดผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับ การทรงรักษาคนง่อย พระเยซูเสด็จลงเรือข้ามฟากไปยังเมืองของพระองค์ นี่แน่เขาทั้งหลายหามคนง่อยคนหนึ่งซึ่งนอนอยู่บนที่นอนมาหาพระองค์ เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของพวกเขา จึงตรัสกับคนง่อยว่า ลูกเอ๋ย จงชื่นใจเถิด บาปของเจ้าได้รับอภัยแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้น พวกธรรมาจารย์บางคนคิดในใจว่า คนนี้หมิ่นประมาทพระเจ้า พระเยซูทรงทราบความคิดของพวกเขาจึงตรัสว่า ทำไมพวกท่านจึงคิดการชั่วอยู่ในใจ การที่พูดว่า บาปต่างๆของท่านได้รับอภัยแล้ว กับการพูดว่า จงลุกขึ้นเดินไปเถิดแบบไหนจะง่ายกว่ากัน ทั้งนี้เพื่อให้ท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่า จงลุกขึ้นยกที่นอนกลับไปบ้านของท่าน เขาจึงลุกขึ้นไปบ้าน เมื่อฝูงชนเห็นดังนั้นพวกเขาก็เกรงกลัวแล้วพากันสรรเสริญพระเจ้าผู้ประทานสิทธิอำนาจเช่นนั้นแก่มนุษย์ จบพระธรรมมัทธิวบทที่เก้าข้อหนึ่งถึงข้อที่แปด คุณผู้ฟังครับจากพระธรรมของพระเจ้าในตอนนี้นะครับผมมีมุมมองที่อยากจะชวนคุณผู้ฟังลองมาดูด้วยกัน สองสาม จุดด้วยกันนะครับในจุดแรกนั้นที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังลองมาดูด้วยกันนั้นก็คือพระเยซูคริสต์ได้ตอบคนเหล่านั้นที่ซุบซิบนินทาที่คิดในใจว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นใครทำไมถึงบังอาจกล่าวถ้อยคำที่บอกว่ายกโทษบาปให้กับคนอื่นเพราะว่าผู้ที่จะทำสิ่งนั้นได้มีแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์เท่านั้นที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บและจะอภัยบาปได้พระเยซูตอบเขาในมัทธิวบทที่เก้าข้อหกนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้ท่านรู้ว่า บุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาปได้ ซึ่งพระเยซูคริสต์กล่าวแบบนี้เป็นการยืนยันถึงสถานะของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งการที่พระเยซูคริสต์ได้เอ่ยนามว่าพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้านั้นบางครั้งพระองค์ตรัสคำว่าบุตรมนุษย์บางครั้งพระองค์ก็บอกว่าบุตรดาวิดนะครับซึ่งนี่เป็นความหมายเดียวกันว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นภาพที่คนเหล่านั้นจึงไม่พอใจนะครับนี่เป็นมุมมองที่คนเคร่งศาสนาเขามองและเขาเข้าใจว่าพระเยซูหมิ่นประมาทพระเจ้าแต่พระองค์ไม่ได้หมิ่นประมาทพระเจ้าเพราะพระองค์กำลังเปิดเผยสำแดงพระองค์เองว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ซึ่งคำว่าบุตรมนุษย์ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่เราจะพบได้ประมาณแปดสิบครั้งนะครับที่พระเยซูคริสต์ได้กล่าวแบบนี้นี่จึงเป็นการเปิดเผยความเป็นพระเจ้าของพระองค์นะครับ และอีกมุมหนึ่งที่ผมอยากจะชี้ให้คุณผู้ฟังได้มีโอกาสได้ดูด้วยกันนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือว่ากลุ่มคนสองกลุ่มที่อยู่ด้วยกันในที่นั่นนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นพวกที่เคร่งศาสนาเป็นคนที่อยู่แนวหน้าเป็นนักการศาสนาเขาจะมองเรื่องราวของพระเยซูนั้นข้ามเรื่องความเจ็บป่วยข้ามเรื่องฤทธิ์อำนาจต่างๆแต่จะมองเรื่องหยุมหยุมยิ้มยิ้มเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลักความเชื่อหรืออาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาซึ่งแน่นอนว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็พอจะเดาได้ว่าสังคมปัจจุบันนี้ในวงการคริสเตียนนะครับทะเลาะเบาะแว้งกันก็เรื่องศาสนาพิธีเรื่องพิธีกรรมทางศาสนาเรื่องของกฎเกณฑ์อะไรต่างๆในการตีความหมายในพระคัมภีร์ก็จากผู้รู้จากบรรดาด็อกทั้งหลายนั่นแหละครับที่รู้มากก็ตีมากทะเลาะกันมากก็แบ่งกลุ่มแยกกันมากเพราะว่าความรู้คนเหล่านี้ไม่แตกต่างจากคนในพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับแต่มีอีกกลุ่มหนึ่งน่าสนใจมากผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังนะครับในมัทธิวบทที่แปดข้อเก้าบอกว่าเมื่อฝูงชนเห็นดังนั้นพวกเขาก็เกรงกลัวและพากันสรรเสริญพระเจ้าผู้ประทานสิทธิอำนาจเช่นนั้นแก่มนุษย์ ฝูงชนเหล่านี้ก็คือคนธรรมดาธรรมดาสมาชิกทั่วไปผู้เชื่อผู้ที่กำลังมีความประทับใจสนใจเรื่องฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ารอคอยพระเจ้าเหมือนกันแต่ไม่รู้อะไรมากมายเขาเห็นฤทธิ์อำนาจแบบนี้เกรงกลัวพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้า เขายังไม่เข้าใจว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแท้เขาเห็นแค่ฤทธิ์อำนาจสิทธิอำนาจที่พระเจ้าพระยาเวห์ประทานให้กับมนุษย์คือพระเยซูคริสต์สามารถที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเหล่านี้ได้นี่เป็นภาพของคนที่ไม่เข้าใจไม่เคร่งศาสนาอะไรเขาจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าว่าพระเจ้ามาโปรดปรานมนุษย์ทุกคนให้ได้รับการปลดปล่อยแล้วขอบคุณพระเจ้านะครับขอให้เราพิจารณาดูว่าชีวิตของเราในคริสตจักรในการที่เราติดตามพระเจ้านั้นวันนี้เราอยู่กลุ่มไหนกันแน่เรามองว่าคนนี้พูดผิดเรื่องยุมยุมยิ้มยิ้มตกไปข้อหนึ่งเพี้ยนไปข้อหนึ่งหรือว่าเราสรรเสริญพระเจ้าในพระวจนะของพระเจ้าในสิทธิอำนาจของพระเจ้าที่เราได้เห็นที่เราได้มีประสบการณ์คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขออนุญาตนำบทสำรวจและใคร่ครวญในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งผู้เขียนท่านได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า ในฐานะที่เป็นคนทำงานเกี่ยวกับเด็ก ฉันชอบเล่าเรื่องนี้ให้เด็กๆฟัง เมื่อพระเยซูพบกับชายที่เป็นง่อยนี้ ความเมตตาสงสารที่พระองค์ได้มีต่อเขานั้นได้เปล่งประกายออกมาอย่างชัดเจน พระองค์ตรัสว่าลูกเอ๋ยจงชื่นใจเถิด นี่เป็นการบรรยายที่ชัดเจนถึงวิธีการที่พระเยซูปฏิบัติต่อพวกเรา แม้ว่าเราอาจจะไม่คู่ควรก็ตาม ฉันก็มักจะบอกเด็กๆที่สอนนั้นว่าในห้องที่แน่นขนาดไปด้วยผู้คนที่อัดกันอยู่ที่นั่น ทุกคนก็คิดว่าเขารู้ว่าชายคนนั้นต้องการอะไร และมันก็ชัดเจนไม่ใช่หรือว่าเขาต้องการรับการเยียวยารักษาร่างกายภายนอกเพื่อที่จะเดินได้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นดิฉันก็อธิบายให้เขาฟังต่อไปว่า พระเยซูทรงรู้ว่าชายคนนั้นจำเป็นจะต้องได้รับการเยียวยาภายในไปด้วย เนื่องจากพระเยซูทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยความกรุณาปราณี พระองค์จึงทรงรักษาชายที่นอนอยู่แทบพระบาทของพระองค์ทั้งร่างกายภายนอกและจิตวิญญาณภายใน พระคำของพระเจ้าในตอนนี้ เตือนใจเราว่า พระยาเวห์ ไม่ได้ทอดพระเนตรเหมือนที่มนุษย์กำลังมองดูกัน เพราะว่ามนุษย์มองดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระยาเวห์ทอดพระเนตรที่จิตใจ สำหรับเพื่อนๆของคนง่อยนั้น พวกเขาช่างเป็นกลุ่มคนที่ยอดเยี่ยมมาก พวกเขามีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะพาเพื่อนของเขามาพบกับพระเยซู นับเป็นตัวอย่างที่น่าทำตามและเป็นความท้าทายสำหรับเราอีกด้วย ถามตัวเราเองว่าเราตั้งใจแน่วแน่แค่ไหนที่จะพาเพื่อนของเรามาหาพระเยซูเหมือนกับคนเหล่านี้และทุกครั้งที่ท่านกำลังอธิษฐานเผื่อเพื่อนของท่านขอให้ท่านจินตนาการนึกภาพของพวกเขาว่าเขากำลังเจ็บป่วยเหมือนกับผู้ชายคนนี้ที่นอนบนเสื่ออยู่ที่พระบาทของพระเยซูซึ่งพระเยซูนั้นเป็นเพียงผู้เดียวที่จะให้อภัยโทษบาปกับมนุษย์ทุกคนด้วยความรักและพร้อมที่จะรักษาเยียวยามนุษย์ทุกคนด้วยสิทธิอำนาจของพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับหวังว่าเราทั้งหลายจะได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้าและพร้อมที่จะตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าในวันนี้ด้วยกันนะครับ เอาละครับและผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ใต้ร่มพระคุณแห่งนี้ มีความรักมากมาย สุขใจเมื่อได้เข้ามา สัมผัสความรักจากพระองค์ อยากขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงประทานเพื่อเรา ให้เป็นเสมือนร่มเงา ที่เราได้พักพิง อบอุ่นทุกครั้งเมื่อเราได้เข้ามา สุขใจทุกคราที่ได้ใกล้ชิดสนิทพระองค์ จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวายแด่พระองค์ผู้เดียว ใต้ร่มพระคุณแห่งนี้ มีพี่น้องมากมาย ที่เข้ามาร่วมพระกาย เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ อยากขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงจัดเตรียมเพื่อเรา ใต้ร่มพระคุณของเรา มีความรักให้แก่ทุกทุกคน อบอุ่นทุกครั้ง เมื่อเราได้เข้ามา สุขใจทุกคราที่ได้ใกล้ชิดสนิทพระองค์ จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวายแด่พระองค์ผู้เดียว จะสรรเสริญนมัสการออกพระนามพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นความรักร่วมกายร่วมใจ มอบถวาย แด่พระองค์ผู้เดียว